สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เขาจะมามาดูนะคะ ถ้าทุกคนเจอแบบเขาโปรดระวังค่ะ เอิ่มภาพนั้นก็จะเอียงๆหน่อยนะทุกคน คือเขาก็ขอของเราแล้วก็หายไปเลยค่ะสองวันเลยนะคะ ใครมารายงานตัวไม่มารายงานตัวเขาประจานค่ะ เพราะว่าเราสมัครทั้ง YouTube สมัครทั้ง TikTok นะคะ ชุดไหนตอบด้วยกูตอบแล้วค่ะอีเหี้ยสองวันแล้วด้วยนะอ่ะ น่ะสองวันที่เดียวอ่ะ นะคะ เลือด มึงเป็นใครใหญ่มาจากไหนมาขอของหนูได้ไง เขาก็ส่งของไปให้จริงๆนะคะแต่ไม่ใช่ส่งชุดนะเพราะว่างบมีแค่เจ็ดร้อย อ่ะพิมพ์ไปด่าแม่งเลย ก็ขอไม่ใช่คำหยาบนะคะ พ่อแม่ไม่สั่งสอนแน่นอนค่ะ ตังนะคะมันเป็นตังเก็บของเขาทั้งเดือนค่ะทุกคนกว่าเขาจะได้มานะคะเพราะว่าเก็บในนี้เออมันจะเก็บยากแต่เก็บใน Free Fire มันจะได้แบบมันจะได้เยอะไงเออ คลิปนี้เดี๋ยวเขาจะมาลงใหม่นะคะ ก็ไม่ต้องไปสนใจเสียงคนอื่นนะคะ ขอของแล้วหนี และคือผู้ติดตามเขาด้วยนะคะ นี่ดูนะคะ เดี๋ยวเลิกติดตามค่ะผู้ติดตามนะคะไม่ใช่ไม่ใช่กูแน่นอนค่ะ ติดตามอยู่อ่ะ ติดตามใครบ้างอ่ะ อ่านี่เขาก็บอกขอของได้งบแค่นี้นะคะอันนี้คือเพิ่งเปลี่ยนนะ กูตอบมึงอยู่นะ ควายมากเชี่ย ถ้ามึงถ้ามึงเห็นคลิปกูโปรดรู้ค่ะ โปรดรู้นี่อ่านแล้วอ่านแล้วกูกล้าของมึงแล้วอ่ะ กูรายงานไปแล้วนะคะ มึงเป็นใครใหญ่โตมาจากไหนกูไม่รู้หรอกค่ะ ผู้ติดตามกูมีแค่นี้กูรู้ค่ะ เพราะกูติดตามหมดนะแต่ยกเว้นนี่คนชื่อพี่เมย์ กูเปลี่ยนประวัติแม่งเลยอีเหี้ย คือเขาจะต้องมา เปลี่ยนหมดนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะมีคนมาขอของนะคะ ขอของเขาจะเปลี่ยนเป็นเก้าสิบนะคะ อย่ามาอย่าพามาขอกันนะคะ คลิปนี้สามร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะเปลี่ยนชื่อด้วยอ่ะ กูเปลี่ยนชื่อยากๆเลยเอาไหม ภาษาลาวแม่งเลยเอาไหม เกาหลีแม่งเลย จะเป็นชื่อภาษาจะเป็นชื่อเกาหลีค่ะนะคะ ก็ไม่ต้องไปสนใจหรอก แท็ก เดี๋ยว มันเป็นโค้ดทุกคน เดี๋ยวจะเชื่อ คอมเมนต์หน่อยละกัน นะคะ สไตล์ฉันไม่ค่อยมีหรอกนะจริง คือของทั้งหมดนะคะ ของนี้เกือบ เออไม่ไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ของทั้งหมดที่เรามีอะทุกคน มาดูกันนะคะว่าของอะไร คือของฉันมันไม่คุ้มตรงไหนคะ ฮึ มันบอกคุ้มตรงไหน มันมีคนแท็กเขามานะคะทุกคน อย่างนี้มันต้องเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเปลี่ยนเตือนแล้วไปเปลี่ยนสไตล์กัน มันต้องไปสุ่มใส่รองเท้านะคะซื้อค่ะ กางเกงเรา ว่าไม่น่าใส่นะ แต่มันควรใส่นะทุกคน ยูอยากอยากใส่เสื้อเอวลอยนะแต่มันไม่เหมาะกับเขาว่ะทุกคน อยากใส่นะ แต่มันบ่เหมาะ คือเสื้อเราไม่ค่อยมีนะคะทุกคน ก็จะเลือกยากนิดนึง ไม่ยากหรอกทั้งวันยังเลือกไม่ได้ เอาแบบนี้ไปแล้วกันทุกคน เอ้า ทำคลิปสำเร็จด้วยเออเดี๋ยวจะได้ดูฮุบอีก นี่นะคะจะฮุบเขาจะมีแค่นี้นะขอได้สองอย่าง ไป Toy Story ค้นหาหน่อย ถอย Toy Story นะจ๊ะ ใครเจอก็ พิมพ์หาได้นะคะเพราะไม่เพราะเราเป็นคนดังนะคะไม่ดังไม่ดังไม่ดังทุกคนไม่ดังไม่ดัง ไม่ดังแล้ว ไม่ดังหรอกนะคะ ว้าวคนน้อยมาก อุ้ย คนนี้คือแต่งตัวโคตรสวยอะ เปิดเพลงก่อนเลย ทุกคนคือแว่นนางสวยมากมาก ฉันไม่ซื้ออ่ะ ใครจะก็ทักทายได้นะทุกคน ไม่ว่านะคะ แต่อย่าพิมพ์มาขอของแค่นั้นค่ะ รัก ไปค่ะไปลองคลิปกัน ก็ไม่ต้องไปสงสัยอะไรทั้งนั้นนะ จบคลิปบอดี้บูน ใครก็มาลายตัวนะเขาชื่อเมย์ เบ้